ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 30 สิงหาคม 2534 เป็นเวลาตอนใกล้ค่ำก็ขอบันทึกตอนที่สองแต่ความจริงวันนี้ก็ป่วยมาก ทางไสยศาสตร์มันได้งานจัดมันทำนอกวัดไม่ได้เข้ามาทำในวัดเผาหุ่นในวัด มานั่งเสกในวัดมานั่งทำต่อหน้า มีคราวหนึ่งกำลังบวงสรวงที่หน้าโบสถ์ เวลานั้นตะปูหล่นจากอากาศไม่ใช่หล่นตัวสองตัวเขาเก็บมาเป็นกอง ในการตะปูหล่นจากอากาศนี้เป็นไสยศาสตร์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคุณไสย เขาปล่อยมาถ้ากำลังฤทธิ์ของมันเราจะมองไม่เห็น มันจะเล็กมากจึงมองไม่เห็น แต่ถ้ามันคลายตัวจนกระทั่งหล่นลงมาเห็นตัวอย่างนั้นแสดงว่ามันหมดฤทธิ์แล้ว เป็นว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตาม แต่ว่าอะไรก็ตามพรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ท่านคุ้มครอง จึงทำให้ไสยศาสตร์นั้นหมดฤทธิ์หล่นมาเป็นตะปู เขาเก็บได้กองใหญ่ แล้วทำอย่างนั้นอยู่หลายวันแล้วคืนหนึ่งเวลามีงาน ทุกคนไปอยู่ระหว่างที่ศาลาสองไร่หมด พอนุชเคินคงดีเธอเฝ้ากุฏิอยู่ผู้เดียว ก็มีสุนัขหอนแล้วก็เรียกชื่อเธอ เรียกเหมือนเพื่อนเรียกเป็นชื่อของเป็นคนเป็นเสียงคนธรรมดาแต่ว่าเรียกในที่สูงเหมือนก็ยืนยอดไม้ หลังจากนั้นไม่ช้าไม่นานก็มีสิ่งของหนัก พุ่งเข้าชนประตู ซึ่งเป็นประตูกระจกข้างๆของประตู แต่ขณะที่คนรอดได้ แตกออกแสดงว่าเขาทำคุณไสยอย่างหนักอาจจะเป็นก้อนหินลูกมะพร้าวก็ได้ เข้าไม้เข้าแต่บังเอิญมาที่กุฏิอาตมาอยู่ที่ศาลา แล้วมันก็ไม่เข้าประตูด้านใน มันอยู่ระหว่างประตูด้านในกับด้านนอก คือด้านชานทางเดิน ไม่ใช่ในกุฏิ แล้วก็พุ่งออกไปทางประตูด้านนอก ชนกระจกข้างประตูตั้งกระจกหนาสองหนเศษ สองหนครึ่ง แตกเป็นช่องใหญ่มาก นั่นถ้าถูกคนไม่ต้องเข้ามันก็ตายไปเลย ถ้าถามว่าไสยศาสตร์ใครทำมา ก็ต้องตอบว่าไม่รู้ ถ้าตอบว่ารู้มันก็ไม่มีพยาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนทำใครเขาจะบอก ใครที่บอกใครทำ เขาทำอย่างนี้ร่ำมาตลอดเวลาใช้เวลานานมากทำเรื่อยๆทำหลายวิธี เผาหุ่นบ้างเผาชื่อบ้างฝังรูปฝังรอยบ้างทุกอย่างเขาทำหมด ส่งของมาเข้าตัวบ้างแต่บังเอิญอย่างยิ่ง อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น พระเจ้าพระเจ้าพระอรหันต์พรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาสงเคราะห์ให้ปลอดภัยมันได้ นี่ใครจะบอกว่าไสยศาสตร์ไม่มีอาตมานะไม่เชื่อแน่เพราะโดนมาแล้ว เห็นมาแล้วตั้งแต่สมัยหลวงพ่อปานยังทรงชีวิตอยู่ท่านเคยแก้มาแล้ว อาตมาเองก็เคยโดนมาแล้ว แต่ไม่โดนมาวิ่งเฉียดไปมาเขานี่หนักมาก ถ้าถามว่าเขาทำเพื่ออะไร ก็ต้องขอตอบว่าเราไม่มีเรื่องโกรธเคืองกันระหว่างผู้สั่งกับผู้ทำ ผู้ทำก็ดีผู้สั่งให้ทำก็ดีไม่เคยเจอหน้ากัน ไม่เคยโกรธเคืองกันไม่เคยพูดกัน แล้วก็ไม่ทราบว่าเขาจะโกรธเรื่องอะไรทำเพื่ออะไร มันก็มีอยู่ทางเดียวตามข่าวเล่าลือ ที่เขาบอกว่าอาตมาเป็นคนขัดขวางการยึดประเทศไทย ตามที่เขาใช้กำลังทหาร เขาจะเข้าตีทางไหนก็บังเอิญอย่างนี้อาตมาก็ไปทางนั้นทุกที ไปทางนั้นถ้ากลับมาไม่กี่วันก็มีการถูกโจมตีที่นั่น เมื่อไปแล้วทหารเห็นพระเป็นธรรมดาของทหารไทย เมื่อทหารเห็นพระเข้าทหารก็ขอของดี อาตมาก็มีผ้ายันมหาวิทยาลัยสงคราม จากตำราหลวงพ่อปาน แล้วก็มีผ้ายันรูปหลวงพ่อปานผ้ายันกรอบเพชร ก็แจกกับพวกเธอก็เหรียญประจำตัว ก็เป็นการ จะถือบังเอิญหรือไม่ใช่ก็ได้ทุกอย่างพระท่านคุ้มครองละมั้ง ทหารทุกคนที่มีผ้ายันมหาวิทยาลัยสงครามหรือผ้ายันกรอบเพชร ทุกคนปลอดภัยหมด ไม่มีใครเป็นอันตรายสักคนเดียว บางคนถูกยิงอย่างหนักด้วยอากา ดูตามตัวเป็นจุดโพลนพลายไปแพรวพราวไปหมด แต่ปรากฏไม่เข้าหนังของเธอ เป็นเพียงรอยจุด ที่ถูกของแข็งมีแหลมเท่านั้น เขาบอกว่าเพราะเหตุนี้ ในเมื่อเขาไม่สามารถจะทำลายกองทหารของเราได้ เขาคิดว่าอาตมาเนี่ยเป็นตัวขัดขวาง ทำให้เขาไม่สามารถจะยึดพื้นที่ได้ที่อื่นนอกจากนั้นก็มีเขาจ้างคนมายิง เขาใช้คนมายิงนี่มาหลายวาระมาที่รับแขกก็มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รับแขกมีความสำคัญมากเขามานั่งกันหลายๆคน บางทีก็นั่งเป็นกลุ่มบ้างนั่งแยกตัวกันบ้าง มาหลายวาระแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยิง ท่านี้เป็นเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านช่วยสงเคราะห์มีพระเจ้าเป็นต้น